เอ้า อาหารหมดแล้ว
นี่ นี่ถุงนี่ นี่เลย อะไรอ่ะ ไปแล้ว มานี่ อ่ะ โยน เดี๋ยวเราเตรียมล้างมือนะ ป้า
น้ำ
น้ำ เอาให้เยอะๆ สิ ให้เยอะ โอ้ โอ้ ปลาสีอะไรบ้าง อันนี้ให้ทางนี้ใช่ไหม ดู ดู
เดี๋ยว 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 แม่วางของก่อน
อาจจะโอเค โอเค ปลา
ปลา ตกแล้วน่ะ
โอ้ ปลาดุกด้วย ปลาหวายด้วย ปลานิลด้วย โอ้ โอ้ เยอะเลยนะ ว้าว
น้ำ น้ำ
โอ้ เยอะเลย โอ้ เดี๋ยวให้ที่เดียวมันแน่นไป เอามาถุงมา แกะ แกะ ไป เดี๋ยวต้องรีบไปดู เดี๋ยวฝนตก ไปดู
เดินขึ้นบันไดไปไหม เดินขึ้นบันไดก็สวยเอง
เดิน คุณรถขึ้นไปได้ แต่ว่ามันไกล ไม่รถ ฝนตก โอ้ มีปลาสีขาวด้วยแหละ ปลาสีแดง สีขาว อืม
ปลาเยอะมากเลย
อืมโอเคพอแล้วค่ะ
แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว JaiJai เป็นอาหารปลาไหม
เอาไป